สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้ามาอัปเดตงานเสื้อลูกไม้รหัส พิ้งค์ 072 ให้ชมกันค่ะ รอบนี้นะคะมีสีเข้าใหม่มาสวยๆเลยค่ะ หากลูกค้าพลาดไปรอบที่แล้วนะคะ วันนี้มีของมาเติมสต็อกให้แล้วค่ะ โดยงานรุ่นนี้นะคะจะเป็นงานทรงคอกลมแต่งขอบลายเกสรนะคะ ตั้งแต่บริเวณคอลงมาถึงแนวกระดุมเลยค่ะ งานรุ่นนี้นะคะจะเป็นงานกระดุมแป๊กหรืองานกระดุมซ่อนนั่นเองค่ะ ทรงแขนกระบอกตรงนะคะ จะเป็นลูกไม้ลายดอกลอยนะคะ งานรุ่นนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าสวยมากๆค่ะ จะมีไซส์ตั้งแต่ 38 40 42 44 46 และไซส์ 48 50 ให้ด้วยนะคะ หากลูกค้าสนใจรุ่นนี้สามารถโทรหาแม่ค้าที่เบอร์ 086-963-7055 ได้เลยค่ะ แจ้งรหัส พิ้งค์ 072 ตามด้วยสีและไซส์ได้เลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะจะมีซับในเป็นผ้าลินินให้ค่ะ ซับในจะเป็นงานเต็มตัวนะคะ ผ้านุ่มใส่สบายและระบายอากาศได้ดีมากๆค่ะ กระดุมด้านหน้าสามารถแกะใช้งานได้จริงทุกเม็ดนะคะ จะเป็นงานกระดุมซ่อนหรืองานกระดุมแปะนั่นเองค่ะ แขนเสื้อนะคะจะเป็นงานแขนกระบอกตรงยาว 3 ส่วนค่ะ ความยาวแขนจะเลยข้อศอกลงมานิดนึงนะคะ และสำหรับความยาวเสื้อนะคะ ไซส์ 38-40 ความยาวอยู่ที่ 22.5 นิ้วค่ะ ไซส์ 42 44 46 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 23 23.5 นิ้วค่ะ และไซส์ 48-50 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 24.5 นิ้วค่ะ งานรุ่นนี้มีสีให้เลือกมากกว่า 10 สีเลยนะคะ หากลูกค้าสนใจสามารถเข้ามาชมเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ สำหรับสีแรกนะคะ จะเป็นสีชมพูกลีบบัวค่ะ ราคาพิเศษสำหรับรุ่นนี้นะคะ เหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ โอนชำระทางร้านจัดส่งให้ฟรีนะคะ หากเก็บเงินปลายทางจะมีค่าบริการเพิ่ม 50 บาท เป็น 1,540 ค่ะ สีที่ 2 คือสีฟ้า สีที่ 3 คือชมพูกะปิค่ะ สีที่ 4 คือสีดำ สีที่ 5 นะคะ คือสีเขียวค่ะ สีที่ 6 คือสีม่วงค่ะ สีที่ 7 นะคะ จะเป็นครีมเบจค่ะ สีที่ 8 จะเป็นงานสีครีมอ่อนค่ะ สีที่ 9 นะคะ คือสีขาวค่ะ สีที่ 10 คือสีส้มอิฐค่ะ และสีที่ 11 นะคะ คือสีชมพูหวานนั่นเองค่ะ งานสวยหรูมากๆเลยค่ะ